ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินเดินทางลงมาบ้านแม่ครูหอมหวนเด้อครับ มาเบิ่งบรรยากาศหลังแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลออก มีเฮกันบ่เนาะ สำบายดีบ่สำหรับ FC แฟนช่องนะครับเนาะ เอาติดตามไปนำกันได้ครับเด้อ กดติดตามไว้ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ แอดมินมีข่าวสารแนวทางอิหยังต่างๆ ก็จะลงให้เป็นระยะระยะนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดสนใจเหรียญปู่หลังแตกนะครับเด้อ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้ ทักไลน์เข้ามาไว้เลยครับเด้อ แอดมินสิเข้าไปส่องเบิ่งดอกเนาะ อยากเฮ็ดอีหยังกะพิมพ์เข้ามาได้ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเจ๊แตงโมเพิ่น ลูกศิษย์ลูกหาแม่ครูละ เพิ่นได้นำเงินมาถวายนะครับเนาะ FC เพิ่นมี FC ของเพิ่นก็คือเพิ่นร่วมสั่งจองบูชาเหรียญนำกันพร้อมกันกับทีมงานมหาเฮงนี่แหละครับเนาะ เจ๊แตงโม ผู้ใดอยากทักไปก็ได้เลยครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเนาะ เพราะว่ามันจะได้ทั่วถึงกัน ทางช่องมหาเฮงก็จะได้อีกทางหนึ่ง อีกช่องอีกหนึ่งของเจ๊แตงโมก็อีกช่องทางหนึ่ง อีกช่องทางหนึ่งก็คือของเสี่ยเอกนะครับเด้อ กับเสี่ยสายบุญ ทักไปได้หมดทุกช่องทางนะครับเด้อ ที่ได้ทันการ ที่ได้จวดจัดเร็วด่วนเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปรับชมบรรยากาศนำกัน ว่ามีหยังแหน่มื้อนี้เนาะ อยู่หอประทับปู่ เพราะว่าเพิ่นปิดนะครับเนาะ ปิดครับ แต่ว่าก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาซุมนี่ละ อยู่ใกล้เพิ่นเนาะครับ ลูกหลานเพิ่นเท่านั้นนะครับ ที่มาเนาะ ตามนั้นครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ในทางมหาเฮง
ครับผม มื้อนี้หลังแนวทางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแนวทางมากะ FC สายบุญทุกคนก็ร่วมบุญกันมานะครับเด้อ ทางสาย ทางอากาศนะครับเนาะ ได้เฮกันทั่วหน้าซะเด้อ มื้อนี้เจ๊แตงโมนะครับเนาะ เจ๊แตงโมเพิ่นนำเงินที่ FC เพิ่นร่วมทำบุญมา เอามาส่งให้แม่ครูฮอดแล้วเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าอันเหี่ยกลางทาง เพิ่นเอามาส่งแล้วก็
เพิ่นเหี่ยกลางทาง ก็เลยมาบอก FC นี่ล่ะว่า ถึงมือแม่ครูแล้วเด้อ ครับ ที่เงินเพิ่นร่วมทำบุญนำว่าซั่นว่า ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะ อ่านรายชื่อให้เพิ่นได้ยายแตงโม
คุณเลไล ชาวเวียงค่ะ
ครับผม
คุณจำปา รักกันธรรมค่ะ
ครับผม
คุณหนิง คุณอังคณา คุณละมุน อุ่นชัยค่ะร่วมทำบุญกับแม่ครูหอมหวนค่ะ
ครับ ครับผมเนาะ
นี่ล่ะเบอร์โทรเพิ่นก็ได้นี่เด้อ มหาเฮง
ครับ
อันนี้ล่ะเบอร์โทรของคุณ อันเจ๊แตงโม หรือว่าคุณละอองดาวนี่ล่ะค่ะ
คุณละอองดาว
นี่ล่ะเพิ่นก็ทำงานเนาะ เพิ่นก็ทำงานส่งอันนั้นให้ปู่ล่ะ เป็น
ครับผม
ผู้ใดอยากบูชาเหรียญอิหยังก็ติดต่อนำเพิ่นได้ บางเทื่อบางทีเบอร์แม่ครูก็มันก็ติดสายเนาะ ก็ซอยกัน
ครับผม
ซอยกัน เรื่องของมหาเฮงของเจี๊ยบหมู่นั่นล่ะ ซอยกัน ของผู้ใดติดก็เอาผู้นั้นล่ะ
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้มันก็ชุลมุนอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
กะเทิงนี่ล่ะมีผู้โชคดีหลายผู้หลายคนอยู่ค่ะ อันได้นำปู่นี่ล่ะ เพิ่นก็เป็นปัญหาเนาะ ปู่ก็เป็นปัญหา คือมื้อแรกล่ะ คลิปแรก
ครับ
คือเพิ่นเว้ากับแม่สมพรเนาะ เพิ่นก็ว่าสิให้สร้างวันที่ 5 เด้อ
ครับผม
ให้สร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์วันที่ 5 เด้อ เขาเจ้าก็ไปจับใจความนี่แหละค่ะ เพราะว่ามหาเฮงก็ลงให้อยู่เนาะ
ครับผม
ห้า อันตัวใดก็มหาเฮง
572
เออ 572 นี่เนาะ มหาเฮงลง
เพิ่นสิสร้าง เริ่มสร้างวันที่ 5
แม่น
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์
ค่ะ
เนาะ
นั่นล่ะ
ส่ำนั้นนี่แหละครับ ปริศนา แม่น คันออกมาแล้ว
ก็แค่นั้น อันแรกแม่นบ่ คลิปแรกเลย 572 คนก็จดไว้ ผู้เพิ่นเบิ่งทีแรกว่าเพิ่นโชคดีค่ะ เพิ่นโชคดี เพิ่นก็จดไว้ เพิ่นก็มาเฮ็ดหมุนสามประตูแม่นบ่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นก็ได้ แล้วบัดนี้ปู่ก็ว่าตอบมา บัดนี้คลิปต่อมาปู่ก็ว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์นั่นล่ะ ให้สร้าง 50 เมตร
ครับผม
ให้สร้าง 50 เมตรเด้อ เจ็ดเศียร 50 เมตร คนละด้านจะรวมใส่กัน ปู่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
70 บัดนี้ เพิ่นก็ได้บัดนี้ ลอตเตอรี่อาญะบัดนี้ 70
เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ
ค่ะ ถึงบ้านเลขที่แม่ครู บ้านเลขที่แม่ครูก็ 570 ปู่ก็เที่ยวเว้าหยอกกับแม่สมพรเรื่อยอยู่ดอก
ครับผม
มีที่ไหน
ค่ะ ที่ไหน ได้ยินกันหมด
โอ้ย
ก็แล้วแต่บุญวาสนาคือปู่ว่านั่นล่ะเนาะ มันมาบ่พร้อมกัน
ครับผม
เอฟซีก็ให้กำลังแรงใจสำหรับผู้ที่บ่ทันได้ ปู่ก็สิค่อยๆ ทยอยให้ ทยอยให้นั่นล่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นเปิดกุแล้วเพิ่นว่า
<laughs>
ทยอยให้ลูกให้หลานอยู่นั่นล่ะค่ะ
เปิดกุแล้วเตี้ย
ค่ะ แล้วก็มันก็มาตรงกันคักเนาะเลขกันแม่สมพร
ครับ
เลขรถแม่สมพร สี่ตัว
โอ้ย
สี่ตัวมีตัวใดแด่ มหาเฮงจำได้บ่มี
7527
นั่นล่ะ เนาะ
แม่สมพร
7527 เออสี่ตัวเนาะ
ครับผม
7527
เพราะเจ็ดหน้าเจ็ดหลังเด้
นี่ล่ะ พอดีสับไปสับมา สับหน้าสับหลัง
ครับผม
ปู่ว่าคันสิมานี่ล่ะ ออกแท้แล้วว่า
เออ แม่นครับ
นั่นล่ะ เขาเจ้าก็จับจุดคำนี่ล่ะ เพิ่นก็เอาไปซื้อ แล้วเพิ่นก็ทวงรถมหาเฮงหัวตาออกนี่ ออกข้างหน้าเด้อ ข้างหน้าเด้อ ของมหาเฮงก็ 572
ครับผม
แถมหนึ่งข้างหลังอยู่ 5721 แต่ปู่ว่าข้างหน้า
ปู่
เขาเจ้าก็เลยเอา 572 ของมหาเฮง
ครับ
กลับหน้ากลับหลัง โอ้ย ยังว่า นี่ล่ะผู้เพิ่นโชคดี อันเพิ่นก็สิมีปิดๆ บังๆ จักหน่อยเนาะ
ครับ
คันจั่งซั้นมันก็ซื้อบ่ได้ คือว่าล่ะ คือแล้วแต่ดวงสิ้นวาสนาชะตาไผมันเนาะ อันนี้คือเพิ่นว่าผลสิทานบ่เท่ากัน ก็เลยได้บ่เท่ากัน ผู้ใดก็ได้ ผู้ลางคนเขียนไว้แล้วบ่เอาก็มี
แม่น แม่นครับ
จั่งว่าจั่งพิจารณาใหม่ แม่ครูก็เป็นแนวทางให้เอฟซี ให้ว่าเป็นสายบุญ ให้เพิ่น ผู้บางคนก็มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานหลายผู้หลายคนอยู่ดอก เพิ่นทักเข้ามา แล้วช่วงนี้ก็คือมาบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นผู้ใดมีโชคมีหมานก็บ่เป็นหยังค่ะ โทรหาแม่ครูได้ค่ะหรือว่าผม
ครับ
โทรหาน้องเอก มหาเฮงเจี๊ยบ ของอันละอองดาวของเกศแตงโมนี่ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ก็ได้คือกัน โทรมา ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อยากร่วมบุญนำเด้อ อยากร่วมสร้างนำเด้อก็ได้ค่ะ แต่ว่ามาด้วยตัวเองบ่ได้ เพราะว่าต่างจังหวัดนี่คืองดเนาะค่ะเนาะ คือปิดหออยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็คือระมัดระวังซอยกันเนาะ ช่วงนี้อันตราย จั่งใดก็ขอฝากไว้ แม่นว่าบ่มา เอาชื่อเอาเสียงมา หรือว่าโทรมา
ครับ
ปู่เพิ่นก็มีจิตพิเศษของเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นรับรู้อยู่ค่ะ คือเฮาอธิษฐานจิตปู่ลาวก็ฮู้คือเก่า
ครับผม
เพิ่นก็รับรู้คือเก่าว่าลูกหลานผู้นี้ได้กินได้ทานนำเด้อ ได้ซอยสร้าง เฮาก็อธิษฐานจิตเอาอยู่บ้าน เพิ่นก็ได้รับคือเก่าปู่น่ะ บ่จำเป็นต้องมาช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
บ่จำเป็นต้องมา
เว้นระยะไว้จักหน่อยนะครับเนาะ
ค่ะ เว้นระยะห่างกันสัก
คิดฮอดก็อดไว้ก่อน
คิดฮอด <laughs> คิดฮอดก็สิอดเอา แม่ครูก็คิดฮอดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะ ได้ยินเสียงก็ดีใจ โทรมา โอ้ แม่ครูก็ได้รับสาย ได้รับ แล้วก็ลูกหลานเขาก็ซอยเด้ รับซอยกัน เพราะว่ามันหลายเนาะ
ครับผม
บางเทื่อบางทีคือแม่ครูมาจั่งซี้ล่ะ ก็ของมหาเฮงเพิ่นก็เป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้เนาะ ครับ คันบ่มาถ่ายทำจั่งซี้ เอฟซีก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นว่าเหตุการณ์เป็นจั่งใด ไปจั่งใดจั่งซี้นะคะ
ครับผม
ก็เลยได้อยู่ระยะห่างกันซะก่อนช่วงนี้ <laughs> ก็คืออันนี้ล่ะ คือเฮาถ่ายทำถ่ายทอดให้เห็นอยู่ ปู่ว่าจั่งใด ก็ได้ยินนำกันจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่นล่ะ ขอฝากไว้เนาะค่ะเนาะ
เอาตามนั้นเลยครับเด้อ ผู้ใดอยากร่วมบุญ หรือว่าอยากสั่งเหรียญปู่หลังแตกนะครับเนาะ ทักแชทแอดไลน์มาได้ทุกช่องทางนะครับเด้อ ที่แอดมินขึ้นให้ เจ๊แตงโมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของแม่ครูเพิ่น แต่เสี่ยเอกนะครับเนาะ เสี่ยเอกก็เป็นทีมงานอีกของเพิ่นคือกัน เป็นลูกหลานเพิ่น ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับเด้อ
ของแม่สมพรหมู่นั่นล่ะค่ะ
ครับผม แม่สมพรก็มี
แม่สมพรก็มี เราซอยกัน เพราะว่ามันบ่ทันนี่ค่ะ
เออ แม่สมพร
คือมันบ่ทัน ผู้ใดก็ใจฮ้อน โอ้ย จั่งแม่นเอามาซ้าแม่เอ้ย พอดีฮอดบ่าย 3 อันเขาเอิ้นอีหยังก่อน อันมหาเฮงเขาเอิ้นอีหยังก่อน อันอยู่เหรียญ
อันใดครับ
อันบาร์โค้ด
โอ้
มี 70 พร้อม เพิ่นว่าไปฮอดน่ะ แม่นั่นได้เข้าบนล่างเลยเพิ่นว่า มี 70 พร้อม เหรียญของเพิ่นน่ะ แต่เพิ่นก็มีโชคอยู่ เพิ่นซื้อไว้ก่อนอยู่ บัดนี้หาไปฮอดเหรียญมีบาร์โค้ดอยู่ข้างหลังว่าซั่น 70 ว่าซั่น
เพิ่นเป็นแนมเห็นจังซั่นเนาะ
ว่าซั่นว่า นั่นล่ะ ผู้ลางคนก็ว่าอยากได้เหรียญเร็วๆ จังซี่ บ่ทันใจ ก็เลยได้ซอยกันนี่บัดนี้ ได้ซอยกัน ถึงแม่สมพรนั่นล่ะ ตามเบอร์เพิ่น เพิ่นก็สิแจ้งให้อยู่ดอก แม่สมพรก็ได้เนาะ
แม่สมพรก็เคยลงให้แล้วเนาะครับเด้อ
เคยลงให้แล้วล่ะ เบอร์แม่สมพรก็ได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากติดต่อทางแม่สมพรก็ได้ คือว่ามันไกลทางพุ้นก็ติดต่อทางพุ้นก็ได้
เออ ว่าล่ะ เนาะ
ซอยกันไป แม่น ซอยกันไป ห่าเทื่อแม่ครูก็รับสายบ่ทัน ก็ไปหาเจ๊แตงโมเด้ แล้วก็เอก แล้วก็ของเจี๊ยบของมหาเฮงนี่
ครับผม
ซอยกันเนาะค่ะเนาะ เออ มันจังทันใจ รวดเร็วทันใจของเอฟซี ก็อยากได้ฟ้าวไปบูชาว่าซั่นว่า
ส่งจวดจาดฮอดหัวบันไดเฮียนนะครับเด้อ ไปรษณีย์
ด่วนด่วน
เออ ไปรษณีย์ดอก
ไปรษณีย์ไปได้
เออ ตามนั้นแหละครับเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะ เอา เราจะได้ถวาย
รายชื่อมาบัดนี้ก็สิได้อวยพรให้เอฟซีเพิ่นเนาะ
ครับผม
มีคุณเลไล ชาเวียง คุณจำปา แม่นบ่ นามสกุลว่ากันอิหยัง
จ้ะ ละกันธรรม
ละกันธรรมบ่ จ้ะ แล้วก็คุณหนิง คุณอังคณา แล้วก็คุณละมุนเนาะค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบุญบารมีปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตา เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้เป็นสักขีพยานเนาะค่ะ ว่าลูกหลานได้มามีบุญร่วมสร้าง ขอให้เพิ่นเจริญเจริญ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อ สาธุ
สาธุ สาธุครับผม
ค่ะ เด้อค่ะ รับแล้วค่ะ รับแล้ว เจ๊แตงโมเพิ่นเอามา
ครับผม ตามนั้นนะครับเนาะ เอากะเพิ่นเดินทางมาให้แล้วกะ สำหรับแนวทางก็รอไปนำกันนะครับเนาะ สามงวด สี่งวดซ้อน เจ็ดมา
บ่แม่น
ตลอด
บ่ มหาเฮง
ครับผม เอางวดนี้ก็บ่แน่แล้ว ว่ากันโตดแล้วเด้อ ว่ากันโตดทั้งโตดทั้งล่าง
คักแม่เนาะ
งวดนี้บ่ได้สามตัวตรงๆนะพี่น้องเด้อ
จนงงเด้ เพิ่นโทรมา ถืกเลขสามตัวแม่ เลขคู่สามตัว เอ้า สามตัวตัวใด เจ้าของก็บ่รู้จักคือ
เออ
เจ้าของได้แต่ 70 เนาะ ได้แต่ลอตเตอรี่ 70 นะ
สั่นเดียวเนาะ
เออ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยทักเข้ามา ถืกสามตัวเด้แม่ ตัวตรงของหนูว่าซั่น กลับ เขาเจ้ากลับไปไว้เหมือนแหม
ครับผม
หกประตู แหม
ตามนั้นแหละครับเนาะ เอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ กระชั้นชิดเนาะ สำหรับแนวทางแอดมินก็สิหามาฝากพ่อแม่พี่น้องฟัง นอนฟังดีๆ ฟังแล้วฟังอีกนะครับเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ